สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิป random สุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรแล้วก็เป็นของใคร ก่อนที่จะไปชมคลิปกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอก่อนนะ เดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราได้ไพ่อะไรบ้างเนาะ ใบแรก The Devil ใบที่สอง สามถ้วย ใบที่สาม 10ถ้วย ใบที่สี่ The Star ใบที่ห้า อัศวินถือดาบ ใบที่หก Wheel of Fortune ใบที่เจ็ด ราชินีถือถ้วย ใบที่แปด สี่ถ้วย ใบที่เก้า 10ดาบ ใบที่10 Strength แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะ10เหรียญ เดี๋ยวเรามาอ่านคำทำนายพร้อมกันเนาะ คือจะบอกว่าทุกครั้งอะที่แม่หมอโดน มีบางอย่างโดนใจให้แม่หมอหยิบไพ่สำรับนี้ขึ้นมานะ นั่นหมายความว่าแม่หมอจะได้อ่านคำทำนายใน2เวอร์ชัน คือเวอร์ชันของธรรมดากับเวอร์ชัน Twin Flame นะคะ เพราะว่าอันนี้คือสัญลักษณ์ นี่ค่ะ Wheel of Fortune ก็คือสัญลักษณ์ของโชคชะตา ซึ่ง ถ้ามีอะไรดลใจให้หยิบไพ่สำรับนี้เมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าแม่หมอจะได้อ่าน2เวอร์ชันแน่ๆเลย แล้วก็ได้อ่านจริงๆ2เวอร์ชัน เดี๋ยวจะทำเป็น2เวอร์ชันให้นะ แยกคนทั่วไปกับ Twin Flame เนาะ เดี๋ยวมาดูคำทำนายไปพร้อมกันค่ะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราอ่านคำทำนายในเวอร์ชั่นของบุคคลทั่วไปก่อนนะคะ เป็นความรักทั่วไป ก็คือจะบอกว่าคนที่คุณดิวอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ก็สลับพลังงานเอาเองเนาะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะ เขาต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีนิสัยสุดโต่ง เป็นคนที่ทำตัวเหมือนศูนย์กลางแห่งจักรวาล ฉันทำอะไรฉันจะต้องถูกหมด ฉันต้องการทำอะไรฉันก็จะทำตามอำเภอใจของฉัน ไม่รู้ว่ามันจะถูกมันจะผิด มันจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ตาม ฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มั่นหน้ามั่นโหนก มั่นอกมั่นใจนะ เป็นคนที่แบบว่าไม่ว่าจะทำอะไร ฉันจะต้องเหนือคนอื่น คนอื่นจะเหนือฉันไม่ได้ ฉันจะต้องครอบงำความคิดความรู้สึกของคนอื่น คนอื่นจะมาครอบงำความรู้สึกของฉันไม่ได้ ประมาณนี้นะ เป็นคนที่แบบว่ามั่นใจในตัวเองจัดๆเลยคนเนี้ยนะ และคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงชอบเสียงดนตรีชอบความบันเทิงชอบความแบบสุขกายสบายใจในพลังงานในบางพลังงานก็อาจจะชอบไป drink กับเพื่อนไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ตามผับตามบาร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะในบางคนก็อาจจะชอบแบบว่ามีเบียร์กระป๋องนึงนั่งในห้องฟังเพลงที่ชอบจิบเบาๆเขาอารมณ์ของตัวเองอย่างนั้นก็ได้ คือก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบ ความสบายอกสบายใจชอบจิบชอบดื่มชอบ ฟินของเขานั่นแหละ ชอบความสบายใจในอารมณ์ของเขาในโลกของเขานั่นแหละ อ่ะไอ้ทีนี้คุณกับเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีในบางพลังงานนะอาจจะคบกันมานานแล้ว นะหรือในบางพลังงานก็อาจจะคบกันมาสักพักหรือพูดคุยกันมาสักพัก ในบางคนก็อาจจะพูดคุยกันมาสักพักแต่ว่าไม่ได้มีสถานะก็ได้หรือคุยกันมานานแล้วไม่มีสถานะก็ได้นะแต่ว่าในระหว่างความสัมพันธ์กับคุณกับเขาเนี่ยคือ มีการพูดคุยมีการคบมีการดูใจกันมาสักพักแล้วมันก็มีในเรื่องของความเข้าใจกันมีความเห็นอกเห็นใจมีความผูกพันกันคอยเอาใจใส่คอยเติมเต็มคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยกันมันก็มีความผูกพันอะไรกันอย่างเงี้ยขึ้นมา แต่ทีนี้ว่าไอ้ตัวของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่มีนิสัยมุทะลุอย่างที่แม่หมอบอกเนาะว่าเขาชอบครอบงำชอบแบบ ทำอะไรตามแต่ใจของตัวเองที่ตัวเองคิดว่าตัวเองถูกอะ่ะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเนาะแล้วเขาก็เป็นคนที่มุทะลุคิดเร็วทำเร็วหุนหันพลันแล่นนึกอยากจะทำอะไรฉันก็ทำนึกอยากจะไปไหนฉันก็ไป เขาแบบเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วทำเร็วคิดเร็วคืออยากจะทำอะไรฉันก็ทำแบบไม่ได้สนไม่ได้แคร์ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ปรึกษาคุณหรือ ไม่ได้เกรงใจไม่ได้สนอกสนใจความรู้สึกของคุณน่ะประมาณนี้คือเขาอยากทำอะไรก็ทำ ต่อให้คุณกับเขาจะคบกันมีสถานะกันหรือไม่มีสถานะฉันก็ไม่สนไม่แคร์ไม่พอ เขาคนเนี้ยก็เป็นคนที่ต้องเรียกว่า เก็บจ้ะนิ่ง นิ่งเก่งคนนี้นิ่งเก่งเก็บอารมณ์เก่งเก็บความรู้สึกเก่งนอกจากเป็นคนใหญ่ไหมชอบดื่มเห็นปะ ชอบดื่มนะชอบเฮฮาแล้วก็เป็นคนที่เก็บเก่ง เก็บอะไรเก็บความรู้สึก เก็บอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ที่แบบครอบงำนะคืออารมณ์แบบว่าฉันชอบเธอฉันรักเธอฉันรู้สึกยังไงกับเธอเป็นคนที่ปากแข็งเก็บอารมณ์ได้เก่งคือแบบ คิดอะไรก็ ไม่บอกไม่กล่าวเราก็คือแบบว่าประมาณว่าฉันน่ะชอบเธอนะฉันน่ะรู้สึกดีนะที่เธอเข้ามาเติมเต็มฉันในความสัมพันธ์ฉันน่ะผูกพันกับเธอมากฉันรักเธอมากไม่เคยพูดจ้ะไม่เคยพูดให้คุณได้รับรู้เลย ไม่บอกเพราะอะไร กลัวว่าถ้าบอกไปว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเป็นไงคุณจะมามีอิทธิพลเหนือเขาจ้าไม่ได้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  ถ้าฉันบอกไปอย่างนั้น ฉันจะต้องโดนเธอควบคุมฉันแน่เลยในความคิดของเขาคือแบบนั้นเนาะเธอจะต้องแบบเหมือนเห็นฉันเป็นลูกไก่ในกำมือแน่เลยอะ่ะคือแบบ ถ้าเธอบีบฉันก็ตายฉันก็เสียใจเวลาเธอทิ้งฉันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เรากลัวว่าเราจะไปมีอิทธิพลเหนือเขาคือกลัวเราจะไปถือไพ่เหนือเขาเขาก็เลยเลือกที่จะ เก็บความรู้สึกไม่บอกความจริงไม่บอกความรู้สึกที่คิดอยู่ภายในใจออกมา ไม่บอกไม่กล่าวให้คุณได้รับรู้ว่าเขารู้สึกยังไงและนี่ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เขาไม่ยอมให้สถานะกับคุณด้วยก็ได้ในบางพลังงานคือไม่ให้ความชัดเจนอะไรใดๆเลือกที่จะนิ่งเก็บความรู้สึกเอาไว้ แล้วคุณเป็นไงเมื่อคุณ พยายามดูแลพยายาม take care พยายามเอาใจใส่เติมเต็มให้เขาทุกอย่างใส่ใจเขาทุกอย่างแล้วเป็นไง เขานิ่งเขาเงียบเขาไม่เคยบอกกล่าวความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเขาไม่เคยแสดงออกที่ชัดเจนว่าเขารักคุณหรือไม่เคย ทำอะไรให้คุณได้มั่นใจในความสัมพันธ์นั้นเลยว่าเขารักคุณเขารู้สึกดีกับคุณและเขาคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปข้างหน้า เขาไม่เคยทำแบบนั้นให้คุณได้เห็น แถมไม่พออย่างที่บอกคือเขาเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วที่แม่หมอบอกเนาะคืออยากจะทำอะไรเขาก็ทำเขาตัดสินใจคิดแล้วก็ทำเลยเหมือนเขา ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณนะคือแบบเขาอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ต้องปรึกษาเธอก็ได้เธอไม่ได้มีความสำคัญกับฉันขนาดนั้นแล้วทำไมฉันจะต้องไปปรึกษาเธออะไรประมาณเนี้ย คือเหมือนเขาไม่ได้ให้ค่าให้ความสำคัญกับคุณเลย เนาะ นอกจากเก็บความรู้สึกเก่งก็ไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญเพราะว่ากลัวเราจะไปมีอิทธิพลเหนือเขา แล้วเป็นไง คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่มีการพัฒนาไม่มีการบอกรักไม่มีการบอกความรู้สึกหรือว่าไม่สามารถที่จะคิดหรือตัดสินใจไปได้เลยว่า ฉันจะมีความมั่นคงกับสถานะความสัมพันธ์นี้หรือความสัมพันธ์ที่ฉันดีลกับคนคนนี้อยู่อ่ะมันจะไปข้างหน้าได้ คือมันไม่มีหลักประกันอะไรใดๆให้คุณได้มั่นใจเลย มีแต่ความเจ็บปวดเสียใจให้กับคุณเพราะเขาทำอะไรไม่เคยเห็นคุณอยู่ในสายตาไม่เคยเห็นคุณค่าไม่เคยเห็นความสำคัญอะไรในตัวของคุณเลยทั้งที่คุณเนี่ยคอยดูแลคอย take care คอยเอาใจใส่เขาทุกอย่างดูแลเขาทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผม support เขาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกบางคนอาจจะ support ในเรื่องเงินทองไปด้วยก็ได้คือเอาใจใส่เขาทุกอย่างถามสารทุกสุขดิบช่วยเขาแก้ปัญหาช่วยเขาจัดการปัญหาทุกอย่างเลย แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ ความนิ่งความเงียบความไม่ได้สนใจละเลยไม่ใส่ใจ ครอบงำคุณทุกอย่างกดคุณทุกอย่างกดขี่คุณทุกอย่าง แล้วคุณเป็นไงอ่ะ คุณก็เจ็บปวดสิคะรออะไร เจ็บปวดจ้าสถานะก็ไม่มีให้ความชัดเจนก็ไม่มีให้ความจริงใจก็ไม่มีให้มองข้ามฉันทุกอย่างนิ่งใส่ฉันทุกอย่างเฉยใส่ฉันทุกอย่างเห็นอย่างกับฉันเนี่ยเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีความสำคัญทั้งที่ฉันเนี่ยเติมเต็มให้คุณทุกอย่างเนี่ยเติมให้จนเต็มทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือความรู้สึกเนี่ย เต็มให้ทุกอย่างแล้วแต่เธอไม่เคยเห็นค่าเห็นความสำคัญหรือทำให้ฉันสบายใจในความสัมพันธ์นี้ได้เลย แล้วเกิดอะไรขึ้น พอคุณเจ็บปวดคุณเสียใจเนาะ พอแล้วผู้หญิงนะหรือใครก็แล้วแต่ที่มันมีความเจ็บปวดเสียใจเนี่ย มันก็จะมีในการเขาเรียกอะไรอะ เหมือนเรามีภูมิคุ้มกันขึ้นเรื่อยๆนะพอยิ่งเรายิ่งเจ็บเราก็ยิ่งมีภูมิคุ้มกันยิ่งเจ็บมากภูมิคุ้มกันแล้วก็ยิ่งเยอะขึ้นนึกออกไหม เนาะพอเราเจ็บบ่อยๆภูมิคุ้มกันความแข็งแกร่งความแข็งแรงในใจของเราเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วทีนี้ ก็ พอถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่า มันไม่ไหวแล้วล่ะฉันควรจะต้องกลับมา เห็นคุณค่าในตัวเองได้แล้วไหม ฉันเติมเต็มให้เขาทุกอย่างทำให้เขาทุกอย่างแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในของฉันในสิ่งที่ฉันทำเลยเนี่ยฉันควรจะต้องกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองได้แล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวฉันก็มีคุณค่าในตัวเองนะเห็นไหม ฉันก็มีคุณค่าในตัวเองแล้วทำไมฉันจะต้องแบบ เหมือนกับแบบต้องไปยอมทุ่มเทถวายตัวถวายหัวจนไม่เหลือคุณค่าในตัวเองให้กับคนที่เขาไม่ได้เห็นค่าหรือให้กับคนที่เขาไม่เคยได้ใส่ใจหรือสนใจเห็นความสำคัญของเราเลยสักนิดหนึ่ง คุณก็เลยโอเคตัดสินใจ จบความสัมพันธ์ พักเบรกความสัมพันธ์กันเป็นที่เรียบร้อยตัดสินใจจบปัญหาจบความสัมพันธ์นี้แล้วก็กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เยียวยาฟื้นฟูจิตใจตัวเอง คุณเริ่มเข้มแข็งและคุณก็เริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วทีนี้เป็นยังไงพอคุณกลับมาอยู่ได้ด้วยตัวเองเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเองละไอ้สิ่งที่คุณเคยเติมเต็มให้กับเขาไปนึกออกปะเราเคยได้รับความใส่ใจได้รับการดูแลได้รับการ take care ใจใส่เนี่ย พอเราเนี่ย ไม่ได้มอบตรงนั้นให้กับเขาเขาก็จะขาดนึกออกไหมคะเขาเคยได้รับจากเราอะ แล้วเขาอยู่ๆเราหายไปจากชีวิตเขาเขาก็ไม่ได้รับตรงนั้นจากเราแล้ว เขาก็เลย หันหน้าพึ่งเข้าสุราเมลัยละ เหมือนกำลังคิดทบทวนแหละว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนที่เคยวิ่งตามเขาเนี่ยอยู่ๆก็หยุด แล้วก็หันหลัง ออกจากความสัมพันธ์ไปคือแบบไม่ได้มาสนไม่ได้มาแคร์ไม่ได้มาวิ่งตามวิ่งไล่เขาอีกแล้ว คือในเวลาเนี้ยคุณก็กลับมาเยียวยาฟื้นฟูจิตใจตัวเองเนาะก็คือเป็นช่วงที่เวลาคุณก็อยู่ของคุณเขาก็อยู่ของเขาต่างคนต่างอยู่คุณไม่ได้วิ่งไล่วิ่งตามเขาอีกแล้วเขาอยากจะทำอะไรอยากจะทำมุทะลุดุดันจะฟันจะฟาดฟันกับใครก็ไป ไม่ได้สนไม่ได้แคร์ฉันมีคุณค่าในตัวเองฉันไม่สนไม่แคร์ นี่ก็เครียด เพราะว่าคุณไม่ตามแล้วนี่ แล้วคุณก็ พอคุณกลับไปอยู่ในตัวเองเนาะคุณก็เฉิดฉายเห็นไหมสวยสง่างามไม่พอ เข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ได้โดยแบบสง่างามเห็นไหม คือฉันไม่ได้สนไม่ได้แคร์ ต่อให้ไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ประมาณเนี้ย คือ ฉันเจ็บมาเยอะแล้วฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งแข็งแรงและเป็นที่เรียบร้อยตอนเนี้ย เธอจะไปขึ้นนรกตกสวรรค์ที่ไหนก็เรื่องของเธอฉันอยู่ได้ด้วยตัวของฉันเองไม่สนไม่แคร์ เขาก็เลยเครียด คงมาแอบส่องแอบดูชีวิตคุณแหละถึงคุณจะบล็อกหรือถึงจะอะไรเขาจะต้องหาวิธีมาส่องดูชีวิตคุณแหละเพราะว่าเขารู้นี่ว่าคุณเคยเติมเต็มให้เขาแล้ววันนี้ที่คุณไม่ได้เติมเต็มให้เขาเนี่ยในเวลานี้คุณไปเติมเต็มให้เขาอยู่ เขาคิดอย่างนี้ เครียด กดดันหันหน้าพึ่งเข้าสุรา เจ็บปวดรวดร้าว ว่าทำไม เธอที่เคยวิ่งตามฉันน่ะพอเธอไม่มีฉันน่ะเธอก็ต้องเจ็บสิเธอก็ต้องอยู่ไม่ได้สิแต่ทำไมอ่ะเธอกลายเป็นว่าเธอไม่มีฉันแต่เธออยู่ได้อย่างสง่างามสวยงามแบบเฉิดฉายออร่าจัดขนาดนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผิดคาดต้องบอกว่าผิดคาด ในสิ่งที่ตัวเองเขาเรียกอะไรชะล่าใจเหมือนแบบเขาเรียกอะไรลำพองขนเหมือนอะไรเรียกไม่ถูกอ่ะเหมือนชะล่าใจอ่ะมันหน้ามันโหนกอย่างที่บอกอ่ะคือมันหน้ามันโหนกคิดว่ายังไงอ่ะเธอก็ไปไหนจากฉันไม่รอดเธอก็จะต้องมาวิ่งไล่ตามฉันเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาแน่นอน แต่คิดผิดจ้ะคราวนี้มันหน้ามันโหนกเกินจ้ะคิดผิด เจ็บไหมฉันเจ็บมาเยอะแล้วฉันมีภูมิคุ้มกันฉันอยู่ได้ละ เขาคิดผิดไงเขารอบนี้ผิด แล้วเป็นไงเสียดาย เสียใจ คือแบบ เหมือนทำอะไรก็แบบ แล้วฉันจะต้องทำยังไงอ่ะฉันถึงจะได้เธอกลับคืนมา แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะความสัมพันธ์เนี้ยคุณกับเขาอ่ะ มันมีในเรื่องของโชคชะตาร่วมกัน คุณกับเขาอ่ะยังมีโชคชะตาร่วมกันอยู่ หรือจะเรียกง่ายๆว่ายังมีเวรมีกรรมร่วมกันอยู่ ยังไงคุณกับเขาอ่ะมันจะยังได้วนกลับมา เขาจะต้องพยายามทำทุกอย่างให้ได้คุณคืนกลับมา เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเติมเต็มให้เขาตลอดอ่ะเขาไม่ยอมเสีย สิ่งนั้นไปแน่นอน แต่ว่าเพียงในเวลานี้กำลังเหมือนกับ ทำใจนิดหนึ่งเพราะว่า อย่างที่แม่หมอบอกนะคนนี้มันเป็นคนที่แบบเคยครอบงำเคยแบบ จะทำอะไรฉันต้องถูกฉันต้องแบบเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลฉันต้องถูกอย่างเดียวได้ไหมแต่ทีนี้การจะกลับมาง้อคุณเนี่ย มันจะต้องแบบคิดเยอะคิดหนักอะว่าจะกลับมา ทำยังไงที่จะให้เธอกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ของฉันกลับมาเป็นลูกไก่ในกำมือของฉันอีกครั้งหนึ่งโดยที่ฉันไม่เสียฟอร์มโดยที่ฉันไม่เสียหน้า นั่นแหละคือสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะต้องทำอย่างไรแต่ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้เจ็บ กันขนาดไหนคุณกับเขาก็ยังจะต้องได้วนกลับมา อีกครั้งโดยโชคชะตาเพราะว่ายังมีโชคชะตาที่เป็นที่ยังมีร่วมกันหรือมีเวรมีกรรมร่วมกันในบางพลังงานเนาะยังต้องกลับมาวนมาชดมาใช้กันอีกนั่นแหละ อันนี้ก็จบ ในเวอร์ชั่นคู่รักทั่วไปนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่หมอจะทำเป็นเวอร์ชั่นคู่รัก twin flame นะแล้วก็กดติดตามนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบาย